บอกเลยเล่นหันห่วยมาก <laughs> Welcome to Al Mazrah
เดี๋ยว
เดี๋ยว ใช่เหรอวะ
As I incoming
อันนั้นมีฮิลแบบไม่ค่อย dark เท่าไหร่กับโคตร dark อะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ กูงงว่าทำไมตอนที่เรา เอ ดี เอส ลูกศรทำไมเป้ามันบานขึ้นวะ
อืม ไม่เอาแบบเมื่อวานนะวิ่งวิ่งอยู่กูร้องอะ
เออ
ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้คิดไปเอง มันบานเลย อืม
เป้าบาโอ้ยกระตุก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  แป๊บนึงนะ
ทำไมมันถึงบานอ่ะ
นั่นสิ
นั่นคือข้อสงสัยที่ไม่อาจหาคำตอบได้ บีบไปไหน
แต่จะคิดแล้วก็สงสัยบีบลง
บีบลงไปข้างล่าง
อืม
ล่าง
เฮ้ย อะไรคริงคริงข้างบน
ซอมบี้
ซอมบี้
หรือเปล่า
อยู่ฟาสหรืออยู่โฟเก็ตวะ ถ้าบีบอย่างนี้น่าจะกลางแมป
เบดแมวคุง
อ้าวหลับไปแล้ว
โอ้ดีเลยหน่อยเว้ย อืม ทางนั่นไม่ใช่ทางที่เราต้องลงไป Whipping Stone Mill คือทางข้างหน้าเนี่ย
วับปิ้งวับปิ้ง
อืมไปวิปปิ้งกัน
เสียงปืนไกลๆลูกเล็กเมื่อกี้
ไม่ได้ยินเฮียอะไรเลย
หนึ่งแปะ
เออ มีกรงไก่ไหม
อืมระเบิดด้วยรอบนี้
เฮ้ยไฟ
ฮะ อะไร
ไกลอยู่ไกลอยู่
ระเบิดไฟไกล
มีคนยิงไฟหรือไม่ก็
ได้ยินเสียง
กา
ระเบิดไฟ
กาแตกฝั่งนู้น
นะ อืม อืม ลายเดียวกับเราด้วยแสดงว่าเกิดขอบแมปฝั่งนู้น
ขอเล่น
เล่นโดนนะ
ใช่ ต้องไประเบิดของนะ
เฮ้ย
หมากู
เฮ้ย
หมากู
อ๋อ
ระเบิดกรงไง โอ้
อย่างใกล้เลย
คือนึกว่าสเตอร์มันมันแบบยิงโกงไก่
กูก็บอกว่ากูใช้โดรนในการอันนี้
อ่า อืม อืมเล่นเป็น Call of Duty เลยปลาเก็บปลาเก็บปลาเก็บมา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 
ไม่เท่า ยู เอ วี ตอนนั้นที่กูซื้อเหมาร้านค้า ล่า
<laughs>
ปาปาร์ตี้เดียวเลยนะ
เอาขวานกูคืนมา
มีคนไหมครับ บ้านหลังนี้กูเคยมีประเด็นกับมันอยู่
อย่ามีเลยครับ
จำได้วิ่งขึ้นมาปุ๊บวิ่งออกมาจากหน้าต่าง
อุ้ย อยู่ไหนวะ เจ้าของผึ้งอยู่ไหน
อืม น่าโดนยิงมากเลยตรงกู หลักฐานอยู่ตรงนู้น
ใช่
ลืมไปว่าเกมนี้ตัวเราอ่อนแอใช่ไหม
มันไม่ใช่ยอดมนุษย์แบบ Call of Duty นะเว้ยใจเย็น
ขอดูสมัยนี้มันมันก็ไม่ได้
โอ้ไม่เก็บตรงนั้นละไอ้ห่า Immolator
มันก็อ่อนแออยู่ได้ <laughs> ใช่ไหม
เอ้า
เอาเอาเอาเชื่อไม่ขึ้น
ปลาว่าว คูนู้นหายไหมหายแหละ
ให้ให้ให้
หายไปที่ River Folk
บีบลง
River Fit
ว่าแล้วกลางแมปจริงๆด้วย
โอ้ยโดนเด็กขา
โอ้นอน
เดี๋ยวนะมียาฟรีให้ฟ็อกซี่ไว้ในแถวเนี้ย
โอ้โห หมา help me
เฮลอยู่ นี่มันดงอุดมซอมบี้เลื่อนรถไหมนะฟ็อกซี่โดนเมื่อกี้เนี่ย
ก็ลดดิ
ลดดิ <laughs> ไม่ลดก็แย่แล้ว
ยาฟรีไม่ไม่มีด้วยแถวนี้
ไม่มีก็ช่างมันไปต่อละ
เฮ้ย
ระวังโดนสปาร์สสอยทีเดียวล่วงเลย
ไปแวะคอมวอยแล้วแหละ
อ๋อคอนวอยข้างหน้าเนี่ย เชิญเลย
อ้าว
เอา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 ดีๆ
เดชีต อ๋อหายไปเลย
เอาดี
นี่ Dead sheet you will lose you will not lose hunter if you fail to extraction of equipment and missing hunt health chunk will be lost.
ชาโด เดี๋ยวชีตแล้วกัน ก็เดชีตมาละ
Dead sheet
ๆเดดชีต
ข้างหน้าพวกเรานี่อะไร
แอดริวผมรู้ละว่าไอ้แต้มสายฟ้าไว้ทำอะไรเอาไว้ซื้อ perk เนี่ยแหละไอ้เหี้ย
อ๋อ โอเค ปะไปหน้าต่อ
กันรันเนอร์แล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงปืน
เฮ้ย
ฝั่งนู้น
หลักฐานอยู่ข้างล่าง อุ้ย
อุ้ย
ใกล้มาก
ยิงอะไรยิงอะไรอ่ะฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลยเอ่อ
ไกลๆกู
เอส ดับเบิลยู อ่าสองสี่ศูนย์ ชิบหายแล้วเป็ดดิ อุ้ย
อุ้ย
โอ้
ยิงมาทางนี้ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เชี่ย กูว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อย่ายิงหัวกูกระสุนเฉียวมาทางนี้ วิ่งเข้าเมืองก่อนดีกว่า อย่างโล่งเลยเล่นยากเลยตรงนี้ อันนี้
กูว่าไม่ใช่น่าจะยิงกัน
แล้วทำไมกระสุนมาเฉียวมานี่วะ
ถอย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 
น่ะอยู่เอ็กซ์จริงด้วยอยู่ที่มัน
บีบบีบไปหามัน
ระวังตะเกียงนะแต่กูจะยิงตะเกียงบนหัว
เออทางระเบิดทางระเบิด
ถังระเบิดถอยมา อ้าวไม่โดน
อะไรวะ
ไม่โดนทางแดง
เดี๋ยวก็โดนแหละเดี๋ยวก็โดนแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่บึ้มได้ไงวะ
เฮ้ยกาข้างหลังพวกเรา
กาแตก กาแตกกาแตกกาแตกหลัง
ใครมี perk ไอ้นั้นบ้างวะไอ้ perk ไอ้นั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโมโมโม
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน โจรหัวพวกเรา
หยุดเดินก่อนหยุดเดินก่อน
ได้ยินละ ได้ยินละเก็บเสียง
ข้างหน้า
ดูดูตรงนั้นไว้ดูตรงนั้น
เฮ้ยเสียงคนไทย
อยู่บนหัวกูเลยนี่หว่า
คนจีน
คนจากดิสฮันแบบวะเนี่ย
คนจีนคนจีนมีเสียงคนจีนด้วย
โดนตัวเองละมึง
สู้ได้นะถ้าถ้าโอเค
ได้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 
อีบนหัวเฮ้ยเฮ้ยหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง ระวังนะ
ระเบิดมันเยอะอย่างวะ
มันอยู่หลังนั้นน่ะ
ตายหนึ่ง อยู่ข้างบนตรงนั้นตรงหน้าฟ็อกซี่ ด้านขวา
สวย อีกคนเก็บเสียง อยู่ข้างนอก อุ้ย หลังอุ้ยหลังผมนี่หว่าเอ่อ สิบห้าสิบห้าสิบห้า
ตัวผู้ชายปะ
โอ้ยซอมบี้หัวดอ เอ่อ
นี่นี่นี่ตรงนี้
ทิศสิบห้า
ไม่โดน
ที่ไหนวะ
นี่นี่ตรงนี้ออนปิงออนปิง
ทราบ
แถวแถวกู
อ๋อหลัง
แม่น้ำ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างตรงข้างล่างวะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มาตรงนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มา
เฮ้ยเฮ้ยตีนอกมาตีนอกมาตีนอกมา
อือหือ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
อุ้ย
อะไร
ระวังระวังระวัง
ที่นอกมาที่นอกมาเร็วระวัง
อือหือ
อ๋อไอ้ฝั่งนู้นก็ยิงมาอีก เดี๋ยวนะผมจะเผาเพื่อนมันนะ ข้างนอกอ่ะ
เออเออเออเราระวังด้วย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง
อือหือ กูโดนกูโดน
ศพเพื่อนแม่งอยู่ไหนวะ
กูเผาละ
แล้วมัน
มีคนมาขวากู
มันติดอะไรเนี่ย
ขวากูเลย
ตีนอกไงตีนอก
ไม่มันเนี่ยแหละ
ไอตัวนั้นปะไอตัวนั้นปะ
ขาวขาว
ปิดประตู
นี่ศพมันอยู่นี่บนต้น
อือหือ ตรงกู
หายละ ไปช่วยเร็วแป๊บ
หลังรั้วหลังรั้วหลังรั้วตรงนี้
สักครู่นะฟ็อกซี่กำลังไป
เนี่ยศพเพื่อนมันอยู่นี่
ติงมาใหม่ดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณตี้
มาอีกที่นึงมาอีกที่เอ๊ะ เดี๋ยวหาที่เจอเลย
นู่นหลังหินอือหือ ไม่ได้ละไม่ได้ละ
โดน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 
กูไม่ไหวกูไม่ไหว
เอริวเอริววิ่งเข้ามาก่อนวิ่งเข้ามาก่อน
โอ้ย
ได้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 
เดี๋ยวผมคุ้มกันให้
ไม่รู้แหละมึงมึงไม่ชาร์จเพื่อนมึงก็สุกอะแค่นี้แหละ
ไปเรียบร้อยละ อืม
โอ้ยเชี่ย
อุ้ย
โอ้โหลูกซองขนาดนั้นโดนตายเลย
ลูกซองอะไร
โอ้
โรเมโล
หนึ่งนัดใช่ปะ
โอ้ย อุ้ยโรเมโล ลูกสลักลูกสลักไม่แปลกใจอะ
ห้องผมโดนลูกธรรมดาเว้ย แล้วก็โดนไอ้นั่นยิงยิง ซิงช็อตมา
สวย
ไม่ไม่ไม่ ยังไม่จบยังไม่จบ
ลายเดิม
อื้อหือ
ยัดว่ะ
ชาร์จชาร์จชาร์จ
ยัดว่ะ ดึงเพื่อนเหรอ ดึงเพื่อนดึงเพื่อนเพื่อน อื
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ต้นตายไหนอะ
หน้าประตู
น่ะ
อย่าดึงอย่าดึงเสียงนะ
ได้อยู่ได้อยู่ ไปหลบเข้าไปข้างใน เฮ้ยข้างในมีคน ไอตัวขาวมา อือหือ
โอ้โห
เลือดเลือดคุ้มกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย กันหน่อยกันกันก่อนหน่อยเชี่ย เชี่ย เชี่ย หมดแล้วใช่ไหม
ไม่หมดไม่หมดเสียงตีนข้างนอก ด้านขวาประมาณร้อยยี่สิบฟ็อกซี่หลบเข้ามา
อุ้ยเชี่ยใครยิงใครยิงใครยิง
ผมเองผมเอง ยิงกดไปให้
เอา แป๊บนึงนะ ยิง
ขอของหน่อยจ้า อือหือ โอ้โดนเผาแล้ว
เติมกระสุนกัน
ตีนู้นน่ะสุกหมดละ
ข้างในนั้นรู้แล้วใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
สามครบแล้วนะหกหกอะ
ครบใช่ไหมแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรว่าเสียงซอมบี้ปะ
ซอมบี้เปล่าคือมันเนี่ย
น่าน่าจะซอมบี้
หนึ่งสองใช่ไหมล่ะไอ้ตรงเนี้ยก็สาม
ใช่ ตรงนั้นสามตีนู้นสุกไปสองแล้วก็ตายตรงนี้หมด
แล้วคนหนึ่งก็อยู่ข้างในหนึ่งก็หกละหกครบละครบละครบละ
โอเคครบแล้วครบแล้วเมื่อกี้น่าจะเสียงตีนซอมบี้
โอเค
โอ้สี่นัดก่อนเหรอถึงจะอันนี้ได้
ปืนหน่อย
อืม ก็ถือว่าดีนะที่แม่งชาโด
ชาโด
โคตรดี